อ่ะเดี๋ยวมารีวิวข้างหน้าให้สักนิดนึงนะครับ ถ่ายกันให้ดูสักนิดนึงช่วงล่างข้างหน้า ก็ ไม่มีอะไรเยอะนะครับข้างล่างข้างหน้า มีแต่ ลูกหมากปีกนกตัวใหญ่นะครับหลวมแล้วก็เวลาหมุน หรือกลับยูเทิร์นสุด หัวเพลาจะดัง หรือจะมีเสียงดังก๊อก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 นั่นคือหัวเพลานะครับผมก็เปลี่ยนหรือเช็คช่วงล่างให้ลูกค้าด้วยนะครับว่าตรงไหนเสียตรงไหนไม่เสียนะครับ อันนี้ ทำเช็ค เสียซ่อมเฉพาะจุดนะครับไม่ได้ ทำทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ทำทั้งหมด <coughs> อย่างอื่นต่างๆนานาผ้าเบรกทุกอย่างครับผมตรวจเช็คให้แล้วก็ไม่มีอะไรนี่หัวเพลาผมเปลี่ยนให้แล้วใหม่ๆเลยนะ ฝั่งนี้ เปลี่ยนให้แล้วนะครับหัวเพลาใหม่ๆนะครับเปลี่ยนให้แล้วฝั่งนี้นะ แต่ฝั่งขวา เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนร้านอะไรผม ฝั่งเนี้ย ชุดเฟืองข้างในเฟืองข้างในใส่ได้แต่เฟืองฝั่งนู้นอะใส่ไม่ได้ผมต้องไปเปลี่ยนนะครับ ก็เสียเวลา นิดนึงนะครับ ผมนี่แหละเสียเวลานิดนึงนะครับลูกค้าก็เสียเวลานานแล้ว ลูกค้าก็อยากได้รถคืนแล้วนะครับผมก็พยายามเร่งให้บางวันฝนตกก็ทำไม่ได้นะครับน้ำมันนอง นะครับ <coughs> อันนี้ ลูกหมากที่จะเอาไปอัดนะครับลูกหมากต้องไปให้โรงกลึงอัดออกนะครับ ผมไม่มีแท่นอัดออก <coughs> แท่นอัดออกนะครับ ต้องไปให้โรงกลึงอัดออก ไอ้พวกลูกหมากต่างๆลูกยางปีกนกตัวใหญ่ก็ ถ้ามันหลวมผมก็จะเปลี่ยนให้อันนี้ไม่หลวมนะครับสภาพยังดีอยู่ถ้ามันหลวมเราแค่บิดอย่างเงี้ย หลุดออกเลยนะครับหลุดออกจากเนี้ยหลุดออกจากเหล็กเนี้ยนั่นคือบูทยางขาดหรือแข็งนะครับหรือหลวมนะครับ ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ยังไม่หมุนนะครับยังไม่หมุน นี่หัวเพลาที่ มันดังนะครับฝั่งเนี้ยหลวมสุดเลยนะครับฝั่งเนี้ย ได้ตอกออกหมดแล้วนะครับหัวเพลา ผมใช้ลูกหมากผมใช้เป็นตอง5นะครับ ลูกหมากใช้เป็นตอง5 ก็ไปให้ลงกลึงเขาอัดเข้าอัดออก ครับอื่นๆก็ไม่มีอะไรละอื่นๆก็ผมก็เช็คดูแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับพวกผ้าเบรก อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนให้นะครับใส่อ่อนวันนั้นก็ไปแตก ไปรั่ว นะครับมันก็หมดอายุการใช้งานไปตามกาลเวลานะครับ เปลี่ยนไปก็ใช้ยาวๆอย่างที่บอกนะครับ ตัวตั้งไม่รู้หายไปไหนโดนสอยไปแล้วนะครับ ครับอย่างอื่น ก็ไม่มีอะไรมุดใต้ท้องดูนะครับน้ำมันก็ไม่มีรั่วไม่มีซึม ครับผม อาจจะเสียเวลานะครับพวกทำช่วงล่างเราไม่มีแท่นอัดก็ไม่ให้ลงกลึงเขาอัด นะครับอัดเข้าอัดออก พวกบูทต่างๆเนี่ยไม่สามารถเอาค้อนมาทุบๆใส่ได้นะครับ ของหัวเพลา ดังทั้งสองข้างเลย ปึ๊ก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  ดังทั้งสองข้างเลย ฝั่งขวาจะหนักกว่าเขา ซ้ายก็ดังขวาก็ดัง โอเครู้เรื่องลูกหมากฝั่งซ้ายก็หลวม นกตัวใหญ่ ที่มาหลวมว่าจะมีอาการ ยังไง นะครับมีอาการยังไง เวลาตกหลุมมันจะดังปุ๊ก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 นะครับ เนี่ยลูกจะลงมานะครับ เนี่ยลูกหมาก ตัวนี้ครับปีกนกตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ หลวม 1,000,000% นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยหลวม เอามือโยกดูได้เลย หลวม แต่ฝั่งเนี้ยแน่นอยู่แต่ ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนคู่นะครับ เขาขายมาเป็นคู่ทุกอย่างนั่นแหละครับเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนเป็นคู่เลย หัวเพลา ตัวนอกก็ ถามว่า อย่างที่บอกครับ ต้องใช้สองมือ ขยับ ขยับ กิ้งไปกิ้งมาอย่างเงี้ยหลวมนะครับ ขนาดไปขับก็นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอก ขวาก็ดังซ้ายก็ดังก็เปลี่ยนให้เป็นคู่นะครับ หัวเพลาขับตัวนอก ของใหม่ ผมซื้อมาแล้วครับผม เดี๋ยวผมรีบประกอบให้ครับ ได้ถอดออกมาแล้วก็ดูครับจระบีไหม นี่คือจระบีไหมนะเอาที่ดำๆเนี่ยจระบีมันแห้ง มันสีกันเลยจนไหม้ มันไม่มีอะไรหล่อลื่นก็เหล็กกับเหล็กสีกันมันก็เกิดการสึกหรอก็ทำให้ดัง ครับ มารีวิวคันนี้สักหน่อยนะครับรีวิว ทำช่วงล่าง แค่ เปลี่ยนโช้คอย่างเดียวนะครับเปลี่ยนโช้คให้ลูกค้าอย่างเดียวนะคันนี้ ลูกค้าซื้อของมาเองลูกค้าก็คันนี้ลูกค้าก็ทำกับผมไปเยอะเหมือนกัน แต่ก็มารีวิวให้ดูว่า เปลี่ยนโช้คให้ข้างนี้ผมเปลี่ยนให้ไปแล้วนะครับข้างขวา นะครับหลังนะครับอันนี้จะมาเปลี่ยนฝั่งซ้ายหลัง นะครับ ฝั่งซ้ายหลังรื้อออกมาแล้ว มันก็จะมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ลูกค้าก่อนหน้านี้ลูกค้าทำมานะครับ โอ้โหนี่ลูกค้าทำมานี่ ตั้งแต่เครื่องยนต์เลยนะเละเทะมาตั้งแต่เครื่องยนต์ แล้วมารอบเดินเบาอันนี้มาช่วงล่างอีกแล้วนะครับช่วงล่างนี่ ดูนะครับ เนี่ย น็อตผมยังไม่ได้คลายนะ บูท หลวม ทุกตัว นะครับ ตัวใหญ่เนี้ย หลวมบูทอ่ะมันหลวมนะ ไม่ใช่ว่าบูทขาดนะบูทตัวเนี้ยหลวม นะครับเนี่ยเห็นไหม บุ๋มหลุบเข้าไปเลยนะครับแต่ตัวเนี้ยหนักเลยนะครับ หลวมหลุดเคเลเคเลยนะ มันหลวม มันออกจากเบ้าไปแล้วอะ เสี้ยเนี่ยเอามันหลุดไปแล้วเนี่ย เสี้ยตรงเนี้ย นะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดู นะครับในการทำรถ หรือไปหาบูทหรือ ไปทำที่อื่นมา แล้วใช้บูทไม่มียี่ห้อหรือใช้บูท ไหนยี่ห้อไหนอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมใช้ของบูทเวลาผมใช้ จะเป็นของยี่ห้อ RBI นะครับ ยี่ห้อ RBI ผมว่ามันดีสุดแล้วนะครับ กับเทียบกับบูทรุ่นยี่ห้ออื่นๆยี่ห้ออื่นๆผมเอามาใช้หรือลูกค้ามาให้ผมทำเนี่ย บางคันนะครับอัดเข้าไปเนี่ยหลวมเลยนะครับ หลวมเลยนะครับเนี่ยบูทไอตัวเล็กเนี่ยผมเคยเจอนะบูทตัวเล็กเนี่ยแต่อนาคตข้างหน้าที่คันนั้นที่ผมทำไปมันอาจจะหลวมแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้แต่บูทยี่ห้อ RBI รับประกันว่าเนื้องานมันดีกว่านะครับแต่แพงหน่อยนะครับแต่จบนะครับแต่คันนี้ ลูกค้ามาให้เปลี่ยนโช้คถามว่าจบไหมมันก็ดีขึ้นนะครับถ้าผมไม่แก้ให้ลูกค้าวันนี้มันก็ถามว่าดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นระดับหนึ่งแต่ก็ยัง ขับก็ยังดองแดงดองแดงอยู่นะครับ เสียงดังก็ยังมีนะครับ เดี๋ยวผมจะแต้มให้ลูกค้านะครับ วิธีเดียวก็คือการแต้มนะครับเดี๋ยวผมถอดออกมาก่อนนะครับ หลังจากที่ถอดมาแล้วก็ดูกันเอานะครับ ดูกันเอาหลุดเนี่ย หลุดไปแล้วนะครับแต่บูทไม่ขาดนะ บูทไม่ขาดบูทยังดีอยู่บูทยางมันนะยางมันนะยังไม่ขาด แต่เสี้ยนอก ที่ไปเกาะอยู่ด้านในเนี้ย นะครับ เกาะอยู่ด้านในนี้ มันหลุดนะครับ เนี่ย มันหลุดอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมีวิธีแก้เดี๋ยวผมเชื่อมให้นะครับดีที่สุดก็คือเชื่อม ตอกเข้าไปหน่อยนะครับแล้วก็ใช้เชื่อมเอา นะครับ ฝากกันเอาไว้ ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ในการทำของถูกของแพงก็ตามนี้แหละแรกๆก็ขับดีนะครับพักหลังๆเอ๊ะทำไมรถ ผมเป็นแบบนี้โช้คผมเสียหรือเปล่า นะครับเปลี่ยนช่างเปลี่ยนโช้คให้ผมหน่อยรื้อออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับผมรื้อมาอย่างนี้แล้วเร็วลูกค้าก็อาจจะไปตั้งศูนย์เองด้วยนะครับ เนี่ย รถหนักเป็นตันนะครับขนาดมือเรายังหลวมขนาดนี้แล้วรถหนักเป็นตันนะครับ รถหนักเป็นตัน นะครับเดี๋ยวผมอัดให้ใหม่หมดเลยนะครับ ปีกนกตัวใหญ่เนี่ยบูทเนี่ยเดี๋ยวผมเชื่อมให้ใหม่เลยเชื่อมให้ใหม่หมดเลยแต่ฝั่งนู้นอ่ะเอาผมเปลี่ยนแล้ว ผมเชื่อมแค่ฝั่งนี้ผม ไม่ได้ดูฝั่งนี้ไงผมขึ้นทีละข้าง ข้างนี้หนักสุดเลยเดี๋ยวฝั่งนู้นก็ต้องเชื่อมด้วย นะครับช่วงล่างเนี่ยรับประกันว่าแน่นหนึบแน่นอน แน่นกว่าเดิมหนึบกว่าเดิม นะครับ เดี๋ยวเชื่อมนะครับ เดี๋ยวเชื่อมเดี๋ยวดูกันเอาไว้นะครับ อันนี้คือตู้เชื่อมนะ ไม่ใช่ ต่อไปแล้วแล้วมันจะจบ ผมแต้มให้แล้วนะครับ แต้มก็ แต้มแค่2จุดนะครับแค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ แต้ม2จุด ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกัน2จุดแค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่หลุดแล้วนะครับ เครื่องแต้มเดี๋ยวผมแต้มให้ใหม่หมดเลยนะครับ บูทมันไม่ขาดแต่ ไป ก็อย่างที่พูดนะครับ โอเคฝากกันเอาไว้ให้ดู นะครับเดี๋ยวผมแก้ไขตัวนี้ให้ ตอกออกมาแล้วก็ตอกคืนให้มันโผล่นิดนึงแล้วก็ใช้ เครื่องแต้มเอาแต้มสัก2จุดนี้ก็เหลือแดกแล้วครับ บูทไม่ขาด เนี่ยรับประกันว่าหนึบกว่าเดิมแน่นอน หลังจากที่แต้มเสร็จผมก็พ่นสีให้นะครับถ้าบูทมันหมุนอีกเราก็จะมองเห็นรอยที่มัน หมุนมันสีนะครับตรงนี้จะเป็นเงาเงาหรือเป็นสนิมนะครับ ผมก็พ่นสีให้แต้มให้เรียบร้อยแล้วนะครับรับประกันว่าไม่มีหลุดนอกจากบูทขาดละตอนนี้ นะครับ อื่นๆเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับอันไหนแก้ได้ก็แก้อันไหนแก้ไม่ได้ค่อยว่ากัน นะครับ โช้คฝั่งนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ ฝั่งนี้เปลี่ยนแล้วโช้คแต่ฝั่งเนี้ยผมแต้มให้แล้วแต่ข้างในเนี้ยผมไปก้มดูไปมุดไปดูเอ้ามันหลวมอีกเดี๋ยวผมต้องถอดออกมาแต้มอีกนะครับ เดี๋ยวผมต้องถอดออกมาแต้มอีกนะครับ เนี่ยปีกนกตัวเนี้ย ก็หลุดเหมือนกันบูทก็หลุดเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเอาไม่หลุดแต่อันเนี้ย ฝั่งเนี้ย ผมแต้มให้ไปแล้วนะครับแต่ฝั่งเนี้ย หลุดเหมือนกัน ดูรอยที่ สีเงาเงา อ่ะก็ดูรอยที่เป็นสีเงาเงานี่แหละ คือบูทหลุดแล้วนะครับมันสี บูทมันหลุดเหมือนกับฝั่งนู้นนะครับเนี่ย ฝั่งเนี้ยผมยังไม่ได้แต้มแต่ฝั่งเนี้ยผมแต้มไปแล้ว ครั้งแรกผมไม่ได้ก้มดูผมดูแต่ฝั่งนู้นนะครับผมแต้มแล้วฝั่งนู้นอ่ะ เนี่ยไอ้ฝั่งเนี้ยเงาเงาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยบูทอ่ะเนี่ย บูทตัวเนี้ย นี่แหละหมดเลยนะครับหลุดหมดเลย ยาง ราคาถูกไปหน่อยนะครับตามนั้นเดี๋ยวผมแก้ไขให้ ไม่ยาก ขอให้มีเวลาแล้วมีตังค์จ่ายให้ผมสักนิดนึงนะครับ โชคอีกฝั่งหนึ่งใส่ให้ไปแล้วอย่างที่บอกนะครับเหลือฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็แก้ไขบูทก่อนแล้วประกอบโชคนะครับโอเคครับเดี๋ยวเก็บงานให้